การบูรณปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนครั้งใหญ่ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้น จนยิ่งใหญ่สวยงามอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาพระราชทานผ้าพระกฐิน
อืม
นะครับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้
ครับ
ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นเสนาสนะชำรุดทรุดโทรมไปเป็นอันมาก พระองค์จึงโปรดให้มีการ สร้างนะครับพูดง่ายๆก็คือบูรณปฏิสังขรณ์แต่ในส่วนของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคือการสร้างใหม่
พระอุโบสถวัดพระเชตุพน สถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ ศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาจากสมัยบรรพบุรุษ มรดกที่บรรพบุรุษเหลือไว้ให้เรา ได้บอกเล่าอะไรกับเราบ้าง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์วัดโพวันนี้อยู่กับผมทอมทศวรรษ ทสุวรรณนะครับเช่นเคยครับคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่วัดโพแห่งนี้สัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยและก็เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในเรื่องของสถาปัตยกรรมพระอุโบสถครับหลังจากที่ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 มีการบูรณะครั้งใหญ่วัดโพแห่งนี้เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างและที่สำคัญนะครับวันนี้จะพาไปร่วมเรียนรู้ความเป็นมาของพระพุทธเทวปฏิมากรถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกับช่วงตามรอยพระอุโบสถกันครับ และตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์สารติภักดีคำผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์นะครับที่จะพาเรามาตามรอยพระอุโบสถในวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วเราพูดคุยถึงในเรื่องของการบูรณะต่างๆในความเป็นมาของประวัติศาสตร์ในรัชกาลที่ 1 ที่ 2 แต่วันนี้หลังจากรัชกาลที่ 3 แล้วเนี่ยมีการบูรณะครั้งใหญ่ของวัดโพนะครับอาจารย์
ครับก็คืออย่างที่ในครั้งที่แล้วได้พูดถึงไปแล้วนะครับว่าในคติของการสร้าง
ครับ
นะครับในเรื่องของพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับมีการสร้างโดยอิงคติในเรื่องของจักรวาลวิทยา
โอ้
ทีนี้พอมาถึงสมัยรัชกาลที่3นะครับในปีพุทธศักราช 2374 นะครับเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จมาพระราชทานผ้าพระกฐินนะครับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้
ครับ อืม ครับ
ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นเสนาสนะ
อืม
นะครับพระอุโบสถวิหารในบริเวณของวัดพระเชตุพนนั้นชำรุดทรุดโทรมไปเป็นอันมากเนื่องจากผ่านการบูรณะมาหลายสิบปีแล้ว
ครับ โอ
นะครับเพราะฉะนั้นพระองค์จึงโปรดให้มีการสร้างนะครับพูดง่ายๆก็คือบูรณปฏิสังขรณ์แต่ว่าการบูรณปฏิสังขรณ์ในยุคนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่การต่อเติมหรือซ่อมแซมเท่านั้น
้ ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ในส่วนของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคือการสร้างใหม่
โอ้
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพระอุโบสถ
ครับ
นะครับในครั้งที่แล้วก็ได้พูดถึงไปแล้วว่าพอถึงรัชกาลที่3พระองค์ก็โปรดให้ สถาปนาพระอุโบสถขึ้นใหม่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหลังที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ย
ครับ อา
นะครับหลังเนี้ยจึงเป็นพระอุโบสถหลังที่สร้างขึ้นในยุครัชกาลที่
ครับ
3นะครับโดยมีการรื้อพระอุโบสถเก่านะครับแล้วก็ขยายนะฮะพระอุโบสถนะครับ
อืม ครับ
ขยายขนาดเพื่อให้รองรับจำนวนพระภิกษุนะครับที่มีมากขึ้น
อ๋อก็คือใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิมครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นบริเวณคานโดยรอบอะครับทำไมมีการลดระดับชั้นกันมา
คือในเรื่องของโครงสร้างนะครับจริงๆอันนี้เราก็จะเริ่มเห็นคือจริงๆเราจะเห็นได้ตั้งแต่รุ่นสมัยอยุธยาละ
ลดหลั่นกันมา ครับ อืม
นะครับที่เรียกว่ามันจะเป็นลักษณะของตกท้องช้างหรือแอ่นเป็นโค้งสำเภา
ครับอันนี้เขาตั้งใจหรือว่า
นะครับ ซึ่งอันนี้มันส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของเทคนิค
ครับ
นะครับในทางสถาปัตยกรรม
โอ
นะครับแล้วก็เป็นความจงใจด้วยเพราะว่า
้
มันคือเรื่องของการรับน้ำหนัก
ครับ
นะฮะเพื่อให้มันสามารถที่จะรองรับส่วนบนที่เป็นเครื่องสูงนะครับเครื่องบนของตัวอาคารได้
อ๋อ ครับครับ
นะครับแล้วก็ยิ่งช่วงอยุธยาตอนปลายเนี่ยเราจะเห็นว่าลักษณะของการแอ่นท้องสำเภาเนี่ยเป็นโค้งสำเภาเนี่ยมัน
ครับ
นิยมมากนะครับแต่พอมาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยตรงนี้ก็จะเริ่มค่อยๆคลี่คลาย
อืม ครับ
นะครับแต่ก็ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่บ้างเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการรับน้ำหนักในเรื่องของสถาปัตยกรรมเพราะอะไรเพราะว่าเราจะเห็นว่าอย่างโบสถ์วัดโพหรือพระอุโบสถเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
มีขนาดใหญ่มากนะครับมันก็เลยจะทำให้
อา
รับน้ำหนักโครงสร้างได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการโค้งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม
พระอุโบสถวัดโพหรืองานศิลปกรรมในแบบจารีตอดีตของไทยนะฮะก็จะมีความแตกต่างจากเวลาเราสร้างตึกสร้างอาคารในสมัยปัจจุบันนะอย่างแรกก็คือเราไม่มีการวางเสาเข็มนะในอดีต เราเนี่ยจะทำด้วยการเหมือนเป็นขุด ลงไป เป็นหลุมขนาดใหญ่ แล้วก็จะเอาซุง ซุงก็คือท่อนไม้ลำต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยมาขัดกันเป็นตาตาราง วางปูพรมไปทั้งหมดในส่วนที่เราจะสร้างอาคารนั้นๆโดยไม่มีเสาเข็มนะฮะ และพอเราทำแบบนั้นเสร็จเนี่ย ในกระบวนการนี้เราเรียกว่าเป็นการก่อรากเหมือนรากไม้เนี่ยฐานรากนั่นแหละ อันนี้คือฐานรากในระบบอดีตซึ่งวัดโพพระอุโบสถวัดโพก็ทำแบบนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราก่อผนังขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีการตั้งเป็นเสาคอนกรีตอย่างที่เรารู้จักในระบบก่อสร้างปัจจุบันแต่จะใช้ระบบที่เราเรียกว่าเป็นเหมือน กำแพงรับน้ำหนักเลยตัวกำแพง เนี่ยก็จะเป็นใช้วิธีระบบ เรียกว่าเป็น wall bearing หรือกำแพงรับน้ำหนักก็คือเอาอิฐ ก่อกันไปเลยเป็นผนังโดยไม่มีเสา นั้นระบบแบบนี้เนี่ยมันก็จะรับน้ำหนักไม่ค่อยดีเพราะว่ามันไม่มีเสารับน้ำหนักโดยตรงเพราะฉะนั้นไอ้ตัว wall bearing หรือผนังรับน้ำหนักเนี่ยจะต้องมีความหนากว่าผนังปกติในปัจจุบัน ก็บางทีเนี่ยอาจจะหนาเป็น80เซนหรืออาคารใหญ่ๆก็อาจจะเป็นเมตรเนี่ยเราไปดูได้ในพระอุโบสถวัดโพธิ์ตอนนี้ก็ยังเป็นผนังที่ค่อนข้างหนามาก เพื่อที่จะสามารถรับน้ำหนักได้ ตัวเสาที่เราเห็นกลางพระอุโบสถรัชกาลที่3สมัยในวัดโพเนี่ยนะมันก็คือการก่ออิฐขึ้นมาให้มันเป็นรูปเสา เพราะฉะนั้นโดยตัวของมันเองเนี่ยโอเคเราเห็นโดยฟอร์มของมันเนี่ยเป็นเสา แต่ตัวมันเองก็คือการก่ออิฐเรียงกันในแบบเดียวกันเพื่อรับน้ำหนักโครงสร้างหลังคา คือโอเคมันเป็นเสาแต่ว่าโดยตัววิธีการก่อสร้างเนี่ยมันไม่ใช่เสาในแบบสมัยใหม่ที่เราเข้าใจเสาแบบสมัยใหม่ที่เราเข้าใจเนี่ยคือ เราจะเอาเหล็กลงวางใช่ไหมฮะแล้วก็เทคอนกรีต ให้เป็นเสาคอนกรีตขึ้นมาแต่เสาในระบบประเพณีเนี่ยก่ออิฐขึ้นไปเรื่อยๆเรียงขึ้นไป อย่างมากที่สุดก็อาจจะมีแกนไม้อยู่ข้างในนี่คือในส่วนของผนังในระบบประเพณี และพระอุโบสถเนี่ยในส่วนที่เป็นโครงสร้างหลังคาเนี่ยพระอุโบสถวัดโพทั้งสมัยรัชกาลที่1และ3เนี่ย ก็จะเป็นการใช้โครงสร้างไม้ทั้งหมด ก็คือเอาซุงมาทำเป็นขื่อ เป็น จันทันเป็นแปรเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขัดกันในระบบแบบประเพณี นี่คือวิธีการก่อสร้างแบบประเพณี
อาจารย์ครับเมื่อกี้ผมมีโอกาสได้ไปเดินรอบๆพระอุโบสถเนี่ยผมสังเกตเห็นอย่างหนึ่งก็คือมันมีความคงในเรื่องของสถาปัตยกรรมไทยแล้วก็เอาในเรื่องของรามเกียรติ์เข้ามา
ครับ ครับ
รวมไปถึงสถาปัตยกรรมของจีนครับอาจารย์สมัยนั้นมันเป็นยังไงฮะ
ก็คือจริงๆ ถ้าพูดถึงในเรื่องของยุครัชกาลที่3 นะครับ
ครับ
ศิลปะซึ่งเราบอกว่าเป็นของที่เห็นได้ชัดเนี่ยนะครับอันหนึงก็คือศิลปะจีน
อืม ครับ
นะที่เข้ามาผสมผสานในศิลปกรรมไทย
อ่า
นะครับเพราะว่าในยุครัชกาลที่3เนี่ยนะครับเราก็ถือกันว่าศิลปะจีนนั้นเป็นศิลปะแบบที่เราเรียกกันว่าศิลปะแบบพระราชนิยม
ครับ โอ
รัช้กาลที่3ก็คือรัชกาลที่3เนี่ยโปรดศิลปกรรมจีน
ครับ
แล้วก็ได้ทรงนำศิลปกรรมจีนนั้นมาผสมผสานในเรื่องของการก่อสร้าง
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคในเรื่องของการก่อสร้างบางอย่างนะครับในเรื่องของโครงสร้าง
ครับ อ่า
ตัวสถาปัตยกรรม
ครับ
ในขณะเดียวกันศิลปะจีนอื่นๆที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อย
ก็เอามาใส่ด้วยอย่างนี้แหละฮะ
นะครับก็นำมาใส่ด้วย
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าในยุครัชกาลที่3เนี่ยนะฮะถ้าเราเดินดูนะครับแนวกำแพงแก้วเนี่ยนะครับที่เป็นซุ้มสีมา
ครับ อืม ครับ
ตรงนี้นะครับที่ฐานของสีมานะครับตรงซุ้มสีมาเนี่ยนะฮะก็จะมีการแกะสลักเป็นศิลปะ
อืม ครับ
ซึ่งเราเรียกกันว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลจีน
อื
นะครับอย่างในภาพเนี่ยอันนี้อาจจะดูลางๆนิดหนึ่งจะเป็นภาพพวก
ม ครับ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับอาจารย์
เป็นดอกบัวนะครับเป็นกอบัว
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยถ้าไปดูในภาพศิลปะจีนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีระบุเอาไว้ว่าอันนี้มันเป็นภาพสัญลักษณ์นะครับหรืออย่างที่เราเห็นเอาชัดๆเลยก็คือที่สอดแทรกอยู่
อืม ครับ ครับ
นะถ้าเราเห็นเป็นรูปค้างคาว
อืม
นะฮะเราก็จะเห็นเป็นรูปค้างคาวแบบจีนนะฮะอยู่ในหลายๆที่
อา ครับ
ค้างคาวนั้น ในความคิดของจีน
ครับ
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลเพราะว่าค้างคาวเนี่ยนะครับก็คือฝู
โอ้ อา
เนี่ยไปพ้องเสียงกับคำว่าฝูซึ่งตรงกับในเสียงที่คนไทยรู้จักก็คือคำว่าฮก
ครับ
ซึ่งหมายถึงวาสนา
อา
นะฮะเพราะฉะนั้นรูปสัญลักษณ์พวกนี้มันก็จะมีการนำมาผสม
ครับ
นะฮะแล้วก็เขียนอยู่ในศิลปะนำมาใช้ในศิลปกรรมไทยด้วย
อา ครับ
นะครับส่วนเรื่องรามเกียรติ์ที่เมื่อกี้ได้พูดถึงเนี่ยจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ครับ
คนไทยรู้จักกันมานานแล้วเพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับ
อา
ความเป็นพระนารายณ์อวตารนะครับเพราะว่าตามคติของไทยนั้นเราถือว่า
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ทรงเป็นพระนารายณ์นะครับหรือเป็นพระวิษณุอวตารลงมานะครับเพราะฉะนั้นพอคนไทยรับคตินี้เข้ามาเนี่ยนะครับก็เลยนิยมนำเรื่องรามเกียรติ์
ครับ ครับ ครับ
นะครับมาประกอบหรือนำมาเขียนนะครับนำมาใช้ในศิลปะ
อา
ของไทยเพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวพันกับคติที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
จริงๆก็เรียกได้ว่าอาจจะเรียกได้ว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีภาพสลักเป็นแผ่นหิน
โอ้โฮ ที่วัดโพธิ์แห่งนี้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นภาพรามเกียรติ์นะฮะซึ่งภาพของการเขียนในที่นี้นะครับของการนำมาแกะเนี่ย
ครับ
นะฮะไม่ได้ใช้เทคนิคของการเขียนซึ่งปกติจะเป็นการ เป็นลักษณะของการบรรยายหรือการนำเสนอภาพในมิติของการนำเสนอภาพแบบจิตรกรรมรามเกียรติ์โดยทั่วไป
อืม ครับ อา ครับ
นะฮะต้องเน้นย้ำตรงนี้เพราะอันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะนะครับเทคนิคเฉพาะเพราะอะไรเพราะว่าเนื่องจากต้องการทำเป็นภาพสลักที่มาประดับรอบที่เป็นตัวฐานเสาด้วยข้อจำกัดตรงนี้นะครับโดยพื้นที่มันจึงไม่สามารถจะเขียนโดยใช้สินเทา
อืม อา
แบบปกติได้เพราะฉะนั้นในเวลาเขียนจะจับเฉพาะภาพที่เป็นเหตุการณ์สำคัญในตอนที่ทำเนี่ยจึงใช้เทคนิคของการทำตัวหนังใหญ่
ครับ ครับ
หนังใหญ่ก็คือหนังคล้ายๆหนังตะลุงแต่เป็นหนังใหญ่นะฮะก็เป็นมหรสพโบราณของไทยอย่างหนึ่งถูกนำมาผสมผสานเพราะฉะนั้นภาพในที่นี้จะมีลักษณะเป็นภาพจับคล้ายๆหนังใหญ่
อา ครับ ครับ อืม ครับ อา
นะฮะแล้วก็ ในแต่ละช่องก็จะมีเรื่องราวในแต่ละตอน
มีหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้เลย
แล้วก็ แต่ละตอนเนี่ยถ้าเวลาดูนะครับก็ต้องรู้ด้วยบางภาพเนี่ยท่านเขียนติดติดกัน4ตอน 4ภาพแต่4ภาพนั้นเป็นตอนเดียวกัน
อ้อ ครับ อื
แล้วท่านจะมีตัวโครง
ครับ
นะครับอยู่ด้านล่างเพื่อจะบอกว่ารูปนี้เป็นรูปอะไร แต่เวลาอ่านก็ต้องรู้ด้วยว่าภาพนี้เขียนจากซ้ายไปขวา
อา อา
หรือขวาไปซ้ายหรือเป็นตอนๆนะอันนี้คือลักษณะเฉพาะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับรามเกียรติ์ของที่นี่เนี่ยนะครับในเขตของพระอุโบสถเนี่ยมีทั้งที่เป็นภาพสลักหิน
ครับ
นะครับแล้วก็ที่บานประตู
อืม
นะครับที่เป็นศิลปะเป็นบานประตูลงรัก
ครับ
ที่เป็นฝั่งประดับมุก
อืม
นะครับ ข้างบนคอสองเนี่ยนะครับด้านหน้าจะมีเขียนเป็นสุริยเทพ
โอ
ทรงราชร้ถเทียมสิงห์
ครับ
นะครับส่วนด้านนี้ที่เป็นด้านทิศตะวันตกนะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นพระจันทร์เทพบุตร
อา
นะครับก็ทรงราชรถเหมือนกัน
ครับ
นะฮะก็เปรียบเสมือนเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ที่โคจรรอบเขาพระสุเมรุ
อา คือเรียกได้ว่านั่นคือความงดงามของประติมากรรมและจิตรกรรมของบริเวณด้านนอกอุโบสถ
นี่คือ ใช่ครับ นี่คือจิตรกรรมที่อยู่ด้านนอก
ครับ
นะฮะทีนี้พอเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมีจิตรกรรมอย่างอื่นอีก
ครับ เอาล่ะฟังอาจารย์เล่ามาทั้งหมดเนี่ยผมพร้อมที่จะเข้าไปเรียนรู้ในพระอุโบสถแล้วครับถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยครับ
ครับ ครับ
หากกล่าวถึงพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ คงไม่มีชาวพุทธคนใดไม่รู้จักพระอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยที่บริเวณผนังหว่างหน้าต่างช่วงกึ่งกลางด้านทิศตะวันออกของพระอุโบสถ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพ มีจารึกทเวอัครสาวกวัตถุ กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของพระอัครสาวกทั้งสองท่าน พร้อมภาพจิตรกรรมฝาผนังถ่ายทอดเหตุการณ์ต่างๆประกอบไว้พอสังเขป โดยเนื้อความในจารึกเล่าถึงว่า พระสารีบุตรนั้นเดิมชื่ออุปดิสะเป็นบุตรนางสารีพรามณีอยู่ณบ้านอุปดิสคาม ส่วนพระโมคคัลลานะเดิมชื่อโกลิตะเป็นบุตรนางโมคลีพรามณีอยู่ณบ้านโกลิตคามใกล้เมืองราชคฤห์ มานพทั้งสองเป็นสหายกัน วันหนึ่งหลังพากันดูมหรสพต่างคนคิดสังเวชเกิดความสลดใจ อยากออกแสวงหาโมกขธรรมจึงพาบริวารทั้ง 1,000 ออกบวชเป็นบริพาชกในสำนักสัญชัย ร่ำเรียนวิชาจนสิ้นรู้อาจารย์ก็ยังไม่เห็นหนทางบรรลุ จนกระทั่งอุปดิสสปริพาชกได้พบพระอัสสชิเถระขณะท่านบิณฑบาต จึงเกิดความเลื่อมใส ครั้นได้ฟังเทศนาเพียงคาถาเดียวก็เกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุพระโสดาบัน ทั้งสองพร้อมบริวารจึงพากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและได้ขออุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนานับแต่นั้น พระสารีบุตรได้เอตทัคคะยิ่งฝ่ายปัญญา พระโมคคัลลานะได้เอตทัคคะฝ่ายอิทธิฤทธิ์ พระสารีบุตรถือเป็นผู้มีปัญญาเป็นเลิศอย่างยิ่ง เมื่ออุปสมบทได้เพียง 15 วัน ก็สำเร็จพระอรหันต์ อีกทั้งยังสามารถเข้าใจพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าได้อย่างละเอียดลึกซึ้ง และสามารถอธิบายถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนให้ผู้อื่นฟังเข้าใจได้ง่าย แม้จะเป็นเรื่องที่ยากก็ตาม จึงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาว่าเป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง ส่วนพระอัครสาวกเบื้องซ้ายคือพระมหาโมคคัลลานะ หลังอุปสมบทได้เพียง7 วันก็สำเร็จพระอรหันต์ โดยผลพวงจากการได้บรรลุนั้น คือท่านได้อภิญญา คือความสามารถในทางอิทธิปาฏิหาริย์จากการบำเพ็ญเพียรสมาธิอย่างเชี่ยวชาญ สามารถจาริกไปยังภูมิของสัตว์นรกและโลกสวรรค์ชั้นต่างๆได้ แล้วนำกลับมาบอกกล่าวแก่หมู่ชนทั้งหลาย ให้รู้ถึงกุศลผลบุญและกฎแห่งกรรม ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นเอตทัคคะเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายด้านผู้มีฤทธิ์ นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้มีความใฝ่รู้ มีความอดทน ใช้ความรู้คู่ความเพียรในการปฏิบัติสมาธิอย่างตั้งใจ เพื่อบรรลุผลโดยไม่ย่อท้อต่อกิเลสหรืออุปสรรค และยังเป็นผู้ถ่อมตน แม้จะมีฤทธิ์มากก็ไม่เคยโอ้อวดว่าเหนือผู้อื่น กลับอ่อนน้อมถ่อมตน และไม่หลงไหลในคำชื่นชมสรรเสริญ เป็นคุณธรรมที่เราทุกคนควรเอาเป็นแบบอย่าง
ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมและอาจารย์สันติมาอยู่ภายในพระอุโบสถของวัดโพแห่งนี้นะครับ ถามอาจารย์ว่าในสมัยรัชกาลที่ 1 คือเริ่มแรกเดิมทีของวัดโพแห่งนี้มีการก่อสร้าง มีความเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับ ถึงสถาปัตยกรรมและก็โครงสร้าง
สำหรับในสมัยรัชกาลที่1นะฮะ
ครับ
คือถ้าเราอยากจะรู้ว่า ยุคนั้นนะครับขนาดของพระอุโบสถ
อืม ครับ
นะครับเป็นขนาดไหน
อ่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะมีระบุไว้ในตัวสำเนาจดหมายเหตุนะฮะว่าด้วยเรื่องของการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนในยุครัชกาลที่3นะฮะซึ่งก็จะมีระบุเอาไว้ว่า
อืม
ในพระอุโบสถเก่าของรัชกาลที่1เนี่ยจริงๆมีขนาดเล็กกว่า
ครับ
โบสถ์ที่เป็นพระอุโบสถในปัจจุบัน
อืม
นะครับซึ่งสร้างในยุครัชกาลที่3 แต่ว่าท่านก็บอกเอาไว้เหมือนกันในตัวจดหมายเหตุว่าขนาดของโบสถ์เก่าเนี่ยอยู่ประมาณไหน
ครับ
นะครับก็คือท่านระบุเอาไว้เลยว่าให้ตอนที่ขยายโบสถ์นะครับหรือสร้างโบสถ์ขยายให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืม
ได้มีการกำหนดก็คือเอาผนังนะครับของพระอุโบสถเดิม
ครับ
นะฮะ ให้มาเป็นแนวของเสาใน
อ๋อ คือแสดงว่าแนวของเสาในตรงนี้ก็คือขนาดของอุโบสถในสมัยนั้น
นะครับ ครับ ใช่ครับ ก็คือขนาดของพระอุโบสถเดิมก็คือขนาดนี้ฮะระหว่างช่วงเสาเนี่ย
นะฮะ ครับ เออ
นะฮะนี่คือเสาที่เขาเรียกว่าเสาในประธาน
ครับ
นะหรือเสาใน
เออ
นะฮะอันนี้ก็คือเสาที่อยู่ด้านในเพื่อที่จะรับตัวโครงสร้างด้านบนนะแนวของเสาเนี่ยก็คือขนาดของ
ครับ
ผนังพระอุโบสถเก่า
อ
เพราะฉะนั้นเราก็จะพอเดาหรือกะได้ว่า
ืม ครับ
โดย ขนาด
ขนาดโดยสังเขปในสมัยเก่านั้นเป็นยังไงบ้าง
ของพระอุโบสถ ใช่สมัยรัชกาลที่1 เนี่ยคือขนาดไหน
ครับ
นะครับแต่ว่าพอมาถึงยุครัชกาลที่3เนี่ยก็ได้มีการขยายขนาด
อืม
ออกไปก็คือแนวเสาที่เราเห็นเนี่ยนะครับนี่คือแนวผนัง
ครับ
นะครับส่วนแนวผนังของพระอุโบสถในปัจจุบันเนี่ยเดิมนั่นคือแนวของกำแพงที่เป็นแนวสีมาเดิมเพราะฉะนั้นนั่นคือขนาด
อื ม ครับ
นะครับคือขนาดของพระอุโบสถในยุครัชกาลที่1 ทีนี้ถ้าตามหลักฐานเนี่ยนะครับแล้วในยุครัชกาลที่1มีจิตรกรรมแบบนี้ไหมเนี่ยนะครับจริงๆมีหลักฐานนะครับว่าของเดิมเป็นยังไงแต่เสียดายว่าเนื่องจากมันมีการขยายโบสถ์ไปแล้วเพราะฉะนั้นภาพตรงนั้นก็ไม่มีให้เห็นละ
อืม ครับ อานั่นแหละครับ ครับ อา อยากจะให้อาจารย์เล่าให้ฟังครับว่าในสมัยรัชกาลที่ 1 แนวฝาผนังเนี่ยเป็นจิตรกรรมในเรื่องราวอะไรครับอาจารย์
ครับ สำหรับจิตรกรรมฝาผนัง
อืม
นะครับของพระอุโบสถในสมัยรัชกาลที่1นั้นปรากฏอยู่ในตัวที่เราเรียกกันว่าจารึกว่าด้วยการปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในสมัยรัชกาลที่ 1นะครับซึ่งในตัวจารึกเนี่ยนะครับอยู่ที่วิหารพระโลกนาถนะครับก็คือด้านหน้าของพระอุโบสถเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ฮะ
ซึ่งในนั้นเนี่ยก็จะมีระบุเอาไว้ว่าโปรดให้เขียนเรื่องทศชาติ กับเรื่องตอนที่เป็นทรมานท้าวมหาชมพูซึ่งเรื่องทรมานท้าวมหาชมพูเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ปัจจุบันคนไทยไม่ค่อยคุ้นละเวลาพูดถึงเรื่องนี้ว่าแล้วท้าวมหาชมพูคือใคร
ครับ เออ ครับ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อย่างผมเนี่ย
นะครับ ในเรื่องของการทรมานท้าวมหาชมพูนั้นจริงๆเนี่ยมีที่มาจากพระสูตรเรื่องหนึ่งนะครับที่เรียกกันว่าชมพูบดีสูตร
ครับ อื
นะครับชมพูบดีสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรที่
ม
จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกเราถือว่าเป็นพระสูตรนอกพระไตรปิฎก
ครับ อืม
นะครับแต่งขึ้นทีหลังแต่ว่าคนไทยนิยมมากแล้วก็มาสัมพันธ์กับความเชื่ออันหนึ่งของไทย
อืม
นะฮะก็คือ เป็นคติเป็นเราถือว่ามันเรื่องพระสูตรเรื่องนี้เป็นที่มาของคติ ในเรื่องของการสร้างพระพุทธรูปทรงเครื่อง
อืม
นะครับพระพุทธรูปทรงเครื่องก็คือพระพุทธรูปที่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วทรงเครื่องทรง
ครับ
อย่างกษัตริย์นะฮะก็คือมีการสวม
โอ้ จะสังเกตได้เห็นหลายๆวัดเลยนะฮะ
มงกุฎ มีใช่ครับ
ครับ
อย่างเช่นถ้าทุกวันนี้เราไปวัดนางนอง
อ้อ
นะฮะพระประธานของพระอุโบสถวัดนางนองก็จะเป็นพระพุทธรูปปางที่เรียกว่าเป็นปางทรมานท้าวมหาชมพูนี่แหละก็คือแสดงพระองค์เป็นพระจักรพรรดิราช
ครับ
5 ศอกคืบ4 นิ้วมีประมาณ หน้าตักพระประธานท่านไว้ อุโบสถซึ่งสิงสถานสถิตที่ นี้นา10 รูปสาวกวายแห่หอมแห่นองค์ ถวายชื่อระเบือเกียรติกอง คำจร โดยอดีตสังหรณ์เหตุอ้าง พุทธเทวปฏิมากร ปรากฏ นามเอ่ย องค์อมรมาสร้างสริตไว้ แต่เพลง